เอ๊ะตอนนี้คนจีนนี่ไม่มีศีลธรรมจริงเหรอ
เขาสนใจอย่างเดียวคือผลประโยชน์ คนจีนเขาบอกทำไมคนไทยโง่งี้กลัวอะไรกลัวตกนรกกลัวเรื่องไม่เป็นเรื่องมึงเห็นเหรอหรือไม่มีกินหรือกลัวตกนรกเหรอ
เออ
ตึกสตงถล่มอ้าวก็เงินน่ะดีไม่ดีเขามีเบนซ์มีบ้านใหม่
คนมันไม่มีจริยธรรมอะ
โอ้โหแปะตรงจริยธรรมกินได้ไหมอ่ะเขาทำกันเยอะแยะแล้วเขาก็ลอยนวลเขาก็รวยแล้วกูจะไม่ทำหรอ
ระบบกฎหมายที่ไม่ดีตอนนี้คนจีนก็เข้ามาประเทศไทยเยอะก็ยังจ่ายอยู่แต่ทุกคนพร้อมกันใจกันทำหมดเลยมันเลยไปกันใหญ่เลย
เออ ก็มันไม่เดือดร้อนไงไง
ดีบีสถาสวัสดีครับเจกุยครับ
สวัสดีครับแปะตรงสวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับ มหันตภัยในประเทศไทยเนาะ
ก็แผ่นดินไหว
ครับอยากให้เจกอ้างอิงมหันตภัยในประเทศจีนสักหน่อยหนึ่งว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
จีนเนี่ยเขามีพูดกันว่าปีหนึ่งเก้าห้าเก้าตอนเหมาเนี่ยอายุหกสิบหกปีเกิดมหันตภัยภัยแล้งตอนนั้นเนี่ยไม่มี ข้าวไม่มีข้าวจะกินเลยอ่ะทั้งประเทศเลยนะถึงที่ว่ามีประวัติที่ว่าซัวเถาอ่ะต้องเอามันเอามันเนี่ยไปต้มกับน้ำเพื่อมากินแทนข้าวใส่ข้าวลงไปไม่กี่เม็ด ตอนนั้นฮวงจือมวยเนี่ยเกิดขึ้นตอนนั้นเลยนะครับก็คือ มีภัยแล้งแล้วก่อนหน้านี้พอเขาเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บเนี่ยผมได้ยินว่าเขามีการว่าเฮ้ย เราเป็นคอมมิวนิสต์ละทุกอย่างเสมอภาคเราไม่ต้องทำเยอะค่อยๆทำ แล้วพอดีเจอภัยแล้งไม่มีจะกิน นะครับตอนนั้นเหมาก็เอออายุหกสิบหกปีปีหนึ่งเก้าห้าเก้าแล้วเขาก็มาพูดถึงว่า ปีสองศูนย์หนึ่งเก้า สีจิ้นผิงก็อายุหกสิบหกเหมือนกันเกิดอะไรเกิดโควิดคนตายละเนระนาดคนตายแล้วก็ไม่มีของกินด้วยที่เขาบอกว่าห้ามห้ามข้ามห้ามส่งของ เนี่ยก็เป็น ภัยพิบัติครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับส่วนพอปีหนึ่งเก้าหกหกเหมาก็อายุเจ็ดสิบสามแล้ว เขาเกิดอะไรขึ้นเกิดปฏิวัติอารยธรรมเพราะปฏิวัติอารยธรรมเริ่มที่ปีหนึ่งเก้าหกห้าไง ใช่ไหม ตอนหนึ่งเก้าหกหกก็เกิดการปฏิวัติอารยธรรมตอนนั้นเหมาอายุเท่าเหมาอายุเจ็ดสิบสามทีนี้เขามาพูดต่อว่า ปีสองศูนย์สองหก ท่านประธานาธิบดีสีก็จะอายุเจ็ดสิบสามเหมือนกันจะเกิดอะไรขึ้นเขาเป็น question mark ใหญ่ๆเลยนะ
ความหมายคือ
อาจจะมีการปฏิวัติของคอมมิวนิสต์หรือเปล่าหรือโค่นคอมมิวนิสต์หรือเปล่าหรือเปลี่ยนยุคของคอมมิวนิสต์หรือเปล่า อันนี้ทุกคน เป็นที่ ระวังไว้
วัฏจักร
วัฏจักร
เวลามันจะผัน
เขากำลังอ่าเวลาเหมือนกันเห็นไหมหกหกอายุเหมาหกสิบหกปีปีหนึ่งเก้าห้าเก้าเกิดภัยแล้ง
ไปตามจังหวะ อืม
อายุ หกหกของสีจิ้นผิง ปีสองพันสิบเก้า ก็ดันมาเจอโควิดนะครับส่วน ตอนอายุเจ็ดสิบสามก็หนึ่งเก้าหกหกของประธานเหมา ตอนนั้นก็ เกิด ปฏิวัติอารยธรรม
อืม อืม
แต่ตอนนี้สีกำลังจะเจ็ดสิบสามปีสองพันยี่สิบหก
อืม
อะไรจะเกิดขึ้น
ครับก็คือเป็นวัฏจักรของการผันแปรของผู้นำ
ผู้นำ
หกสิบหกกับเจ็ดสิบสาม
ใช่
อ่า
ของจีน
อ่า
นะครับ
คราวนี้แผ่นดินไหวในประเทศไทยเราก็มีวัฏจักรมันปะ จะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย
ก็ อันนี้เนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่ได้เป็นวัฏจักรนะเท่าที่ผมรู้มันเป็นรอย
ครับ
เป็นแนวของโลกตรงไหนมีแผ่นดินไหวก็เหมือนกับว่าพม่ายูนานก็มีนะ
ครับ ครับ
รอยนี้ไปถึงยูนานเสฉวน
ครับ
แล้วก็ไปเจอนู่น อะไรญี่ปุ่นกับ
อืม
เกาหลีฟิลิปปินส์อินโดแค่นี้เองอ่ะ
ครับ ครับ
ที่เป็นรอยที่ต้องมีโอกาสแผ่นดินไหว
รอย รอยแยก
อ่าทีนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ว่าดวงชะตากันแล้วกัน
อืม
เรื่องพวกนี้เจ๊กกุยถือว่าเป็นดวงชะตา
อืม
เป็นเวรเป็นกรรม
อืม
นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแปดตรงวันนั้นอยู่ไหน
อยู่บ้าน
ผมอยู่สถานธรรม
ทำอะไรอ่ะ
ก็นั่งคุยกันอยู่ ทีนี้ผมก็เอ้ย เกิดอะไรขึ้น
อืม
ผมเลยบอกคนที่ฐานธรรมเฮ้ย เดี๋ยวกดหนึ่งหกหกเก้านะ
กดไปทำไม
สโตก วันนั้นนึกว่าสโตก
อ๋อนึกว่ามีเพื่อน
เฮ้ยทำไมมันมึนๆนึกว่าสโตก
<laughs>
ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเกิดกูน็อกนะมึง
แล้วเพื่อนตอบว่าไง
เกิดหนึ่งหกเก้าเพื่อนยังไม่ตอบ
<laughs>
เอ้ย ถังแก๊สก็แกว่งไอ้น้ำที่ว่ากดเครื่องกดน้ำ
แกงทั้งบ้าน
น้ำก็กระเพื่อม
อะไร
อ้าวเราก็จบเรามีประสบการณ์ที่ผม
อยู่ชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ชั้นหนึ่งผมมีประสบการณ์ที่ยูนานแล้ว
ใช่
เรื่องแผ่นดินไหวอ่ะเพราะยูนานเนี่ยเคยเคยเจอเมืองผูผูเออหรืออะไรห้าจุดเก้า
เคยเจอ ห้าจุดเก้าก็ไม่แรงนี่
เออแล้วก็เคยเจอตรงไอ้ใกล้ๆเสฉวนก็เคยห้าจุดหกหรืออะไรเงี้ย
เออ
แล้วเคยเจอ ตอนเสฉวนเลยที่ว่า
เจ็ดจุดเก้า
เวินชวน เจ็ดจุดเก้า ตรงนั้นเนี่ยเรามีประสบการณ์
ที่ไหนแรงกว่า
ผมว่าเมืองไทยงวดนี้แรงกว่า
อ๋อ
อาจจะใกล้ เจ็ดจุดเจ็ด เขาก็ได้นะแต่ตรงผมมันไกลไงเสฉวนมามาก็เป็นพันกิโลอ่ะใช่ไหมทีนี้เนี่ยผมก็บอกปุ๊บยังไม่ขาดคำเลยผมว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงละแผ่นดินไหว
เออ เออ เออ
พอน้ำกระเพื่อมถังโยกได้ บอกแผ่นดินไหวเพื่อนตอบว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยแล้วเราจะไปข้างนอกไหมบอก มึงจะไปทำไม
อืม
ข้างนอกเกิดแม่งมีอะไรล้มมามึงตายสดเลย
อืม อืม
อยู่ในบ้านนี่แหละตึกสองสามชั้น
อืม
มันมีโครงมีคาน
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
พูดจริงๆนะผมไม่เดือดร้อนเพราะอะไร
อืม อืม
แปะตรงให้อยู่กับจิตกับใจ
อืม
ถ้ามันจะตายนะ
อืม
หลบตรงไหนก็ตาย
วิ่งไปอาจจะตายนะ
เออถ้ามันไม่ตายก็คือไม่ตาย ให้คิดอย่างนี้นะผมมีเพื่อน ลงมาจากชั้นยี่สิบกว่า แปะตรงอายุรุ่นผมแล้ววิ่งลงมา แล้วตัวเองก็วิ่งไม่ไหวนะลูกกับ เสมียนช่วยกันหิ้ว
อืม
ขอโทษนะนี่ยังนอนอยู่เลยสองอาทิตย์แล้ว
อืม
โอ้โหไม่ไหวแล้วปวดไปทั้งตัวเมื่อยไปทั้งตัวมีคนลงเลย
จะเป็นไปได้ยังไงว่าจะหนักขนาดนั้น
อ้าวผมบอกว่าคุณไม่ค่อยๆเดินก็บอกค่อยๆเดินที่ไหนล่ะข้างหลังมันกดดัน
อ๋อ
แล้วรู้ไหมวันนั้นเราวุ่นวายมากไปตรงรู้ป่ะกรุงเทพกลับบ้านกันตีหนึ่งตีสองแปะรู้ป่ะ
อืมไม่รู้
เพราะอะไรบางคนไปจอดรถในห้างครับ ห้างไม่ให้เอารถออก
อ๋อปิดห้าง
ก็ไม่กล้าเขาไม่เอา ก็กลับบ้านพอกลับบ้านเสร็จรถกว่าจะติดถึงบ้าน โอ้โหแล้วให้คนขับรถพอพอขึ้นตึกได้ก็ให้คนขับรถไปเอากว่าจะรถติดถึงบ้านตีหนึ่งตีสองนะวันนั้นแล้วมีคนนะ อยู่คอนโด ไม่กล้าขึ้น กลับไปนอนบ้าน โชคดีนะพ่อแม่มีบ้านที่แบบสองสามชั้นแล้วไม่ลาวเดินกลับบ้านนะแปดกิโล
ก็ดีออกกำลังกาย
โอ้โหวันนั้นเนี่ยวันนั้นผมดีผมไปงานศพ คนรู้จักคนหนึ่ง งานศพแทบจะไม่มีคนเลยคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายด้วย
ก็ไม่มีใครมา
แล้วงานศพนี้พิเศษงานศพนี้มีงิ้วด้วย
ไม่มีคนดู
เขาเขาเอางิ้วเขาเป็นลูกหลานเขามีคณะงิ้ว งิ้วดังๆอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชยังไปเล่นเลยวันนั้น
ครับ
ไม่มีคนมาดูคนน้อย
ครับ
เพราะอะไรคนโทรมาอ้วนไม่ไปแล้วนะอ้วนรถติด
ก็จะกลับบ้านยังไม่ได้เลย
เออแต่ผมเนี่ยวันนั้นออกมาก่อนรู้ว่าจะไปดูงิ้วอาจารย์วิโรจน์ แล้วก็ไปร่วมงานศพด้วยก็ออกมาก่อนไปไปถึงงานเนี่ย โชคดีออกมาตอนนั้นไม่ติดคือคิดดูผมอยู่จากสถานธรรมอยู่ที่ซอยเจริญกรุงหนึ่งร้อยเจ็ดซอยประดู่ไปถึงวัดบางประกอบเลยแป๊บเดียวก็ถึงแล้วรถมันติดไม่มาก
อืมมันก็ไกลนะ
เออ ผมก็เลยกลายเป็นถึงก่อนส่วนคนเนี่ยไม่ค่อยมาบอกรถติดมาไม่ได้ แล้วขอโทษนะวันนั้นวุ่นวายไปทั้งเมืองนะ ที่กรุงเทพเนี่ยห้างก็วุ่นวายคนกินข้าวอย่าง เอ็ม เค ก็ประกาศคนที่วันนั้นไม่ได้เช็คบิลเขายกให้
กูนามาจ่ายด้วย
เออไม่เขายกให้เลยเขายกให้
<laughs> ไม่ตัว <laughs> อยู่ไกลเลย รู้ว่าไม่กลับอยู่แล้ว
เขายกให้เลยเพราะมันวุ่นวายไงแล้วโอ้ยคนวุ่นวายกันคนกลัวกลัวทำไม ทำใจให้สงบพูดจริงๆนะไม่ได้แปะขี้ไม่ได้เก็บกุยขี้คุยนะแปะตรง
<laughs> ครับ
แปะกุยจะนั่งสมาธิพุทโธพุทโธแล้วมันจะล้มมาก็ตาย มีเพื่อนบางคนอยู่บอกอยู่ชั้นสี่สิบกว่าผมว่าแล้วทำไงเขาบอกโอ้ยตึกสั่นบอกแล้วทำไงเขาบอกผมตั้งสติครับ
อืม
มุดลงใต้โต๊ะ
อืม
ถูกต้องถ้ามันล้มเนี่ยใต้โต๊ะไม้เนี่ยอาจจะช่วยคุณได้ เขาบอกเขามุดเข้าใต้โต๊ะแล้วค่อยๆรอเงียบรอแบบคนไม่วิ่งเพราะถ้าคุณวิ่งเนี่ยบอกตรงๆนะคุณล้มเนี่ยโดนเขาเหยียบตาย
อืม
ฉะนั้นมีสตินะครับ คนมันจะตายก็คือจะตายผมอยากให้มีความสุขนะครับ
อืม อืม
ตายแบบมีความสุขนะครับคือถ้ามันจะตายก็คือจะตายถ้ามันไม่ตายอีท่าไหนก็ไม่ตาย
อืม
แล้ววิกฤตนี้เกิดโอกาสนะ
อืม
เกิดงานเกิดพวกตรวจตึกปวดวิศวกรอุ้ยงานยุ่งไปหมดเลยประเมินตึกใหม่เงี้ยรายได้เยอะนะ
ครับ
แต่ตรงรายได้หลายตังค์เลยนะเห็นไหมในวิกฤตทุกอย่างมันมีโอกาส
อืม
นะฉะนั้นให้ตั้งสติอย่าไปกลัวตายทุกคนต้องตายนะครับให้คิดว่าถ้าจะตายจะตายแบบไหนหรือโปรเทคตัวเองให้มากที่สุดก็พอแล้วการวิ่งลงมาโอ้โหแล้วลิฟต์มันใช้ไม่ได้อะ
ครับ
แล้วก็เป็นประสบการณ์นะซึ่งเจ๊กกุยอย่าบอกกับทุกคนแล้วอย่าซื้อเลยครับคอนโด
อืม
เพราะอะไรคอนโดมันคือกระดาษแต่ตรงรู้ยังเมืองไทยยังมีตึกไหนที่ว่าตึกนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ครบร้อยปีตอนนี้จีนเองเนี่ยคอนโดเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่ครบร้อยปีนะถ้าร้อยปีแล้วตึกมันเสื่อมสภาพ
อืม
สมมุติปูนมันก็เสื่อมสภาพต้องทุบอะไรจะเกิดขึ้นที่บางผืนสองร้อยวาเองมีคอนโดอ่ะร้อยยูนิตสองร้อยวานี้เนี่ยร้อยยูนิตคุณได้เท่าไหร่สองวา
อืมอืม
ถ้าเกิดตึกนี้เขาจะสร้างใหม่เขาทุบขอโทษนะอีกร้อยปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ตารางเมตรค่าสร้างหมื่นสองหมื่น
อืม
อีกร้อยปีข้างหน้าค่าสร้างสองสามแสน
อืม
สมมุติแล้วคุณต้องคอนโดคุณที่จีนส่วนใหญ่จะร้อยตารางเมตร
ครับ
แล้วแปะตรงว่าร้อยตารางเมตรสมมุติอ้าวเอาห้าหมื่นก็พอนะ
อืม
ค่าสร้างต้องห้าล้านแล้วแล้วยังต้องรวมค่ากำไรค่าตกแต่งอีกค่ะ
อืม อืม
ฉะนั้นถึงวันนั้นคุณอาจจะไม่มีเงินก้อนนี้ก็ได้นะบางคนบางผู้ดีบางคนบ้านหลังใหญ่เลยหรูหราเลยพอร้อยปีผ่านไปลูกหลานมันไม่มีเงินอ่ะ
อืม
มันก็สร้างไม่ได้คุณเห็นไหมไอ้บ้านผู้ดีเก่าๆที่อยู่ในเมืองอ่ะ
อือ ๆ
สุดท้ายลูกหลานถ้าเขาฉลาดขายเลยที่ผืนหนึ่งร้อยล้าน
ครับ
แล้วไปซื้อข้างนอกสิบล้าน
ครับ
แล้วอยู่แบบมีความสุขเหลือเก้าสิบล้านไว้กินดอก
ครับ ครับ
แต่บางคนเขาเสียไม่ได้อุ้ยฉันบ้านบรรพบุรุษฉันอยู่ตรงนี้ฉะนั้นคุณก็ไม่มีเงินไปลงขันสร้างคอนโด
ครับ
ฉะนั้นคุณก็ต้องถอย
อืม
พอถอยปุ๊บเขาก็จ่ายค่าที่คุณสองวา
อืม
ถูกไหม
อืม
คนที่อยู่ก็อาจจะแบบมีคนซื้อมาขอซื้อเพิ่มคุณก็จะได้ร้อยยูนิตแต่ถ้าเกิดมีไม่มีคนมาซื้อตึกนี้ไม่มีคนอยากซื้อ
อืม อืม
คุณก็จะเหลือเก้าสิบยูนิตคุณก็จ่ายค่าที่เขาไปคุณก็ต้องเฉลี่ยกันลงขันกันเพิ่มซื้อค่าที่
อืม อืม
แล้วเก้าสิบยูนิตนี้ค่าสร้างเท่าไหร่แล้วสร้างเสร็จคุณก็ค่อยเข้าไปอยู่ได้
ครับ
ฉะนั้นคุณซื้อบ้านและที่ดินดีกว่าไหม
ครับ
คอนโดคือกระดาษ
ครับ
แต่มันสะดวกมันอยู่ใจกลางเมืองเพราะใจกลางเมืองไม่มีที่ให้คุณซื้อแล้ว
ครับ
ฉะนั้นถ้าคุณอยากอยู่ใจกลางเมืองชีวิตคุณอยากมีความสุขอยากนอนตื่นเอ่อทำงานแปดครึ่งเก้าโมงคุณอยากนอนตื่นแปดโมงคุณก็ต้องเช่าคอนโดอยู่
ครับ
เช่าคอนโดอยู่เห็นไหมคอนโดฉีกคุณก็ไม่ขึ้นไปได้
ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นเช่าคอนโดอยู่คุณก็ เสียค่าเช่าแต่บนความเสียค่าเช่าชีวิตต้องมีความสุข
อืม อืม
คุณต้องไม่เสียค่ารถแล้วนะต้องเช่าที่มันใกล้ที่สุด
อืมอืม
อ้าวก็เงินค่ารถค่าอะไรมาเช่าคุณอย่าคิดนะว่าบ้านคุณอยู่ไกล ค่ารถไฟฟ้าคุณเนี่ยไม่พอค่าเช่านะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ค่ารถไฟฟ้าเที่ยวหนึ่งสี่สิบหกสิบไปกลับร้อยยี่สิบเกิดแวะธุระอีก วันหนึ่งค่ารถค่ารถไฟฟ้าสองร้อย
ครับ
ยังไม่รวมถ้าเจ๊กุยเดี๋ยวนี้ พอดีไปผ่าตัดตาก็ไม่ขับรถ
อืม
เจ๊กุยก็นั่งรถไฟฟ้าเพื่ออะไรเพื่อความด่วนจริงแล้วรถไฟฟ้าไม่ได้ถูกนะรถไฟฟ้าสี่ห้าสิบ
อืม
จากบ้านเจ๊กุยออกไปถึงรถไฟฟ้า เท่าไหร่อีกสามสี่สิบแท็กซี่สาสามห้า
อืม อืม
ลงรถไฟฟ้าเจ๊กุยก็ไม่เดินอีก
อืม
ก็ต้อง นั่งแท็กซี่อีกรอบหนึ่งก็ร้อยกว่าสองร้อยจ้างแท็กซี่บางทีร้อยกว่าบาทเอง
อืม
แต่คุณอย่าไปจ้างแก๊ปนะ จ้างแก๊ปนี่ ค่าแท็กซี่สองร้อยค่าคุณจ้างแก๊ปสามร้อย
อืม ทุกวันนี้เจกเดินทาง
แต่มันสะดวกสบาย
ประมาณเท่าไหร่
ก็
ไปทำงาน
ไปทำงานก็โดนไป แต่ทำงานเสร็จต้องเลือกไฟฟ้านะเพราะอะไรออกจากบ้าน
อืมอืม
ก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปขึ้นรถไฟฟ้าก็ห้าสิบ
อืม
หกสิบ
อืม
รถไฟฟ้าสี่ห้าสิบไปถึงแถวปากน้ำ
อืม
ลงรถไฟฟ้าแท็กซี่เข้าบริษัทอีกหกเจ็ดสิบ
ร้อยห้าสิบถึงไหม
สองร้อย
สองร้อย
แต่ถ้านั่งแท็กซี่ไปจากบ้านเลย
ถ้าเทียบกับขับรถอ่ะ
เทียบกับขับรถขับรถถูกกว่าสิเพราะอะไร
เหรอ
ค่าน้ำมันมันไม่เยอะแต่มันค่าเสื่อมเราไม่ได้คิดไง
เออ ต้องคิดดิ
ก็
ค่าใช้จ่ายต่างๆได้
เราจะไปประเมินค่าเสื่อมยังไงอ่ะ
ก็ประเมินได้คิดเป็นกิโลได้
แต่ถ้าประเมินค่าเสื่อมก็พอกัน
พอๆกันน่ะค่าซ่อมค่าดูแลรถอะไรอ่ะ
พอกัน เออเออเออพอกันพอกันถ้าประเมินค่าเสื่อมด้วย
แต่สะดวกกว่าไหม สะดวกกว่าไหม
สะดวกเพราะเราจะออกคือออกเมื่อไหร่ออกช้าออกเร็วปุ๊บปั๊บกูเหยียบเร็วหน่อย
อ๋อ เออ
แต่ไปรถไฟฟ้า มันก็เร็ว
อืม
ที่ทุกวันนี้ รถส่วนตัวมันสะดวกแต่ถ้าโจรรถติด
อืม
ผมต้องทิ้งรถนะ
อืม
บางทีผมทิ้งรถแล้วขึ้นไฟฟ้าเพื่อไปทันเวลา
อืม อืม
แต่ค่าใช้จ่ายพอกัน นะทีนี้เนี่ยในเมื่อถ้าแปะเนี่ยเจกเนี่ยอยากเจกเคยคิดนะไปเช่าบ้านแถวออฟฟิศ
อืม
ก็ไม่ต้องเสียค่ารถเลยไงโอ้ค่ารถไปกลับสองสามร้อยนะไปกลับสี่ห้าร้อยวันหนึ่งอ่ะ
แล้วมันมีบ้านเช่าดีๆให้อยู่เหรอ
มีอุ้ย
อ๋อ
แถวโรงงานผมเนี่ยคืนหนึ่งสองร้อย โรงแรมสามร้อยโรงแรม
นี่ไปนอนทำไมโรงแรม
อ้าว
อยู่บ้านสะดวกกว่า
มันก็มีห้องน้ำอาบน้ำดูบ้านสะดวกก่อนแต่มันต้องเสียเวลาเดินทางไงแล้วยังต้องเสียค่ารถถ้าไปเช่าอยู่บูนอยู่นู่นเลยผมเดินก็ถึงแล้ว
อ๋อ จริงๆแล้วนะเจกจริงๆแล้วการบริหารตรงนี้คนจีนเก่งนะ
อ่า
คือทำงานกับที่บ้านเนี่ยอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ โรงงานที่จีนทุกโรงงานจะมีบ้านพักอยู่ในโรงงาน
มันมันทำไมคนเราจะต้องให้มันอยู่บ้านไกลโรงงานไกลบ้านไกลสำนักงานอ่ะ
เออ คนจีนเนี่ยโรงงานเนี่ยก่อนสร้างโรงงานสร้างตึกบ้านพักก่อน
เออ เออคุณเพื่ออะไรเดินทางเพื่ออะไร
และอะไรเขาจ้างคุณถูกได้ไง
เออ
เพราะคุณไม่ต้องเดินทางและอะไร
ใช่
มีโรงอาหารให้อีก
เออ
ก็ช่วยค่าข้าวนิดหน่อย
อืม
คูปองค่าข้าวสมมติข้าวมื้อละสิบหยวนเออข้าวฟรี
ข้าวฟรีข้าวฟรี อืม
ไม่แต่เดี๋ยวนี้บางบริษัทเขาก็ เก็บห้าหยวนแต่เขาซับซิได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยจ้างพ่อครัวจ้างทำมาแต่กับข้าวมันก็จะเหมือนกับข้าวราดแกงมันจะเป็นมาตรฐาน
อืม อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
กินพอกินพอกิน
ฉะนั้นคุณก็ต้องชีวิตมีความสุขไหม ไม่รู้นะจากประสบการณ์ที่ยิ่งเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยผมยิ่งให้มองว่าเราจะสุขกับเขายังไง จะมีความสุขได้ไง
ผมเคยคิดอย่างเก่งกันแหละ
เออ
ผมถึงผมถึง ย้ายออกจากกรุงเทพเพราะว่าแม่งกรุงเทพแม่งเสียเวลา
เออ
ทำงานนิดเดียวแต่เดินทางแม่งขนาดนี้
อ๋อถ้าแปะตรงพูดแบบนี้นะตอนผมตัดสินใจไปทำที่เมืองจีนก็เพราะอีรถติดเนี่ยผมมีครั้งหนึ่งเนี่ยติดสุขุมวิทเนี่ยสามกิโล
เออ เออ เออ
เอ๊ะสิบกิโลสามชั่วโมง
เออ
ผมเออกูไปทำงานเมืองจีนดีกว่าไปอยู่เมืองจีนสบายเลยโรงงานบ้านพักอยู่ในโรงงาน
ตื่นมาก็
ลงมาตื่นมาปุ๊บเดินเข้าออฟฟิศสำรวจบางทีตื่นมาตีสองตีสามเดินไปในโรงงานด้วยเพราะมันมีกะกลางคืน
เดิน เดิน เดิน
เดินดูว่าแม่งมีใครหลับเปล่า
เออ
มีใครแอบซุกหลับหรือเปล่า
เออ อันนี้คือข้อดีของคนจีนเนาะประสิทธิภาพสูง
เออ เออ
คนไทยต้องเลียนแบบนะ
แล้วมีอีกคนจีนชอบให้อยู่ในโรงงานเพราะอะไรเกิดมีวัตถุดิบด่วนมาลงกลางค่ำกลางคืน
จัดการ
ปลุกแม่งตื่นมึงมาลงของด้วย
สมัยก่อนสมัยก่อนผมก็นอนที่บริษัทเลยนะ
อ่า
เออตอนหลังนี่ไม่ไหวลูกเลิกไกลไกลไกลโรงเรียน
อ่า ครับ
เอาลูกเป็นหลักไปไปเช่าบ้านอยู่ข้างโรงเรียน
ครับ อ๋อเดี๋ยวนี้ เมืองจีนเนี่ยนะถ้าลูกสอบติดแบบเหมือนกับว่าสอบติดเทพศิรินทร์สวนกุหลาบเนี้ยเขาเช่าบ้านแถวนั้นเลยนะ
<laughs> เอ่อให้ลูกสะดวก
เช่าคอนโดแถวนั้นเลย
เพราะว่าเราคิดถึงว่าถ้าลูกมันต้องตื่นเช้าเดินทางเนี่ยนะเรายอมเดินทางดีกว่า
เออ
เออก็เลยไปเช่าบ้าน ไปซื้อบ้านอยู่ตรงข้างข้างโรงเรียนเลย
ครับ
แล้วลูกก็เดินไปโรงเรียน
ครับ
แล้วเราก็ขับรถไป
แล้ว แล้วส่วนซื้อบ้านข้างโรงเรียนมันก็ดีพอถึงเวลาขายบ้านมันได้ราคา
เออฮะ
บ้านมันแพงขึ้นแต่ขายคอนโดผมไม่รู้มันแพงขึ้นป่ะนะ
เออฮะ ครับคือสิ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันบริหารจัดการได้อะ
ฉะนั้นชีวิตต้องมีความสุขนะครับ
อืม
เราจะอยู่ในอยู่ในใน ชีวิตเราไม่นานอยู่ในร่างนี้ไม่นาน
ผมไม่อยากให้คนนี้ในกรุงคนกรุงเทพนี่นะคิดถึงเรื่องการเดินทางให้เยอะ คืออย่าเดินทางเออ
โอ้ยเดินทางเงินด้วยนะ
อย่าเดินเงินยังไม่เท่ากับเวลา
โอเคเข้าใจไงแต่ผมเนี่ยเจ๊กกุยเป็นคนที่เงินด้วยเวลาด้วยอย่างเรียกแก๊ปนะเจ๊กกุยยอมเดินออกมาปากซอยนะ
ครับทำไมอ่ะ
เรียกแก๊ปเนี่ย ไปออฟฟิศสามร้อย
เออ
เออสามร้อยห้าสิบ ออกมาเรียกแท็กซี่ไม่ถึงสองร้อย
อืมประหยัดไปร้อยห้าสิบ
อ้าวแก๊ปเขาต้องได้คุณยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ไม่รู้อ่ะผมบางทีนั่งแท็กซี่แม่งแพงกว่าแก๊ปก็มีอ่ะ
ไม่รู้แปะตรงแปะตรงเก่งมั้งนักแท็กซี่แพงกว่าแก๊ป
<laughs> ก็ไม่ไม่มันอยู่ที่กฎกฎเป็นกฎมันต้องดูต้องเทียบราคาดู
ผมเนี่ยทุกครั้งเลยนั่งแก๊ปเนี่ยผมจะโดนมากกว่าร้อยกว่าบาท
เออเหรอ
โดนมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อซื้อความสะดวกซื้อความสะดวก
คุณไปคำนวณเองแต่ เดี๋ยวนี้เขาชอบความสะดวกโดยเฉพาะวัยรุ่น
เออ เออเออ
พวกหลานบอกว่าลูกบอกป้าเรียกแก๊ปเถอะบอกแก๊ปไม่ต้องเงินเหรอ
อืม
ไม่รู้ผมเจอแท็กซี่เนี่ยถูกกว่า
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกที
ครับ
บางทีกดเลยเฮ้ยตอนเวลาเดียวกันเนี่ยกดเลย โอ้โหสามร้อยแปดสิบห้าออกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเอง
ก็เลยโอ้ต่างกันเยอะขนาดเยอะ
ไปหาหมอ เออ เพราะว่ามันเร่งด่วนแก๊ปมันก็ยิ่งแพง
อืม ครับครับ
แล้วขอโทษนะเดี๋ยวนี้แก๊ปก็มีเทนะ กดปุ๊บ
ก็มีมีมี
มันคงได้ที่แพงกว่ามันกดมา
เออเราก็เทเขาได้เขาก็เทเราได้
เนี่ย แต่เขาเทเราเขาบอกว่าอะไร
<laughs>
คุณช่วยกดยกเลิกเองได้ไหมบอกเรื่องอะไร ก็มึงบอกกูว่ามึงเขาไม่ได้บอกว่าเขาได้คนอื่นดีกว่านะเขาบอกพี่ครับ เดี๋ยวรถติดกว่าจะไปถึงพี่อีกครึ่งชั่วโมงพี่รอไหวเหรอ
ใช่ใช่ใช่รอไม่ไหว
ปุ๊บเขาบอกถ้ารอไม่ไหวพี่ช่วยยกเลิก
อ่า
แต่ผมรู้สึกเลยตะกี้เขาบอกว่า พอเขากดรับผมอ่ะเขาเห็นผมเห็นเขาแล้วอีกเจ็ดแปดนาที แต่เขาโทรมาบอกว่าเขาไม่เอาแล้ว
อืม ก็สิ่งที่อยากจะให้เจกเอ่อคอมเมนต์นิดหนึ่งก็คือว่าในการที่ระบบราชการไทยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเรื่องการคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วรากเหง้ามันมาจากไหนอ่ะ
รากเหง้ามาจากคนจีน
อืม
เพราะว่าคนจีนเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยสมัยก่อนเนี่ยไปอำเภอ พ่อผมยังให้นะห้าสิบบาท
ครับ
ยี่สิบบาทเพราะอะไรเขาบอกลืออย่าเขียนผิดนะเดี๋ยวลือเขียนผิดแล้วว่า คนคนจีนก็ไม่รู้อ่ะพ่อผมก็ไม่รู้ภาษาไทยอ่ะ เขาก็กลัวผิดเอกสารผิดพอผิดแล้วมันยุ่งทะเบียนบ้านผิดนู่น
ให้เขาตั้งใจเขียนหน่อย
เออให้เขาใส่ใจหน่อยอย่าผิด
เอ่อสรุปแล้วคือมันเป็น
ซื้อความสบายใจ
มันเป็นมันเป็นเรื่องของน้ำร้อนน้ำชา
อ่าซื้อความสบายใจ
อ่าเลี้ยงกาแฟ
ให้ความสะดวก
ใครยังไง แต่จริงๆแล้วการเลี้ยงกาแฟนี่มันเป็นเชื้อโรคแห่งความชั่วร้าย
ใช่
คือทำให้เขาอยากได้เยอะขึ้นเรื่อยๆอ๋อ
ครับ อ่า
แล้วแล้วต่ออะไรมันก็เลยพัฒนามาเป็นการที่เรียกร้อง
เรียกร้อง
เรียกร้องเอ้ยหรือต้องจ่ายไม่จ่ายกูไม่ทำอ่าอันนี้คือความเลวร้ายแล้ว
หรือไม่จ่ายก็ไม่ทำ ครับ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันราชการไทยทำไมทำไมเอ่อกล้าทำอ่ะกล้าทำชั่ว
อ้าวก็เงินน่ะ
อืม
ก็อย่างตึกสตงถล่ม เขาเขาตายไหมเขาไม่เห็นตาย
เขาไม่ตายแต่ว่าคนอื่นตายไงคนอื่นตาย
เขาก็อยู่บ้านอยู่ดีกินดี ก็คนอื่นนี่
อ๋อ
แล้วเขาได้เงินด้วยดีไม่ดีเขามีเบนซ์มีบ้านใหม่
อืม แปลว่าวัฒนธรรมพวกนี้มันมันคนมันไม่มีจริยธรรมอ่ะ
โอ้โหแปะตรงจริยธรรมกินได้ไหมอ่ะ
มันก็กินได้ถ้าเกิดว่ารู้จักประหยัดมันก็ไม่ต้องกินเยอะ
ก็เขาอยาก
อยากฟุ้งเฟ้อ
บางโอ้โหไม่ต้องอะไรหมอยังเป็นเลย
เหรอ
หมอยังเป็นเลยเฮ้ยช่วงนี้ใครมากูผ่าตัดกูให้ผ่าหมดบอกทำไมอ่ะช่วงนี้กูเพิ่งดาวเบน
ไร้สาระขนาดนั้นเชียว
เออ
โอ้โหแย่
เพื่อนผมโดนมาแล้ว
เหรอ
พวกนี้กูเพิ่งดาวเบน กูเคสไหนมากูให้ผ่าหมด
เหรอ
โอ้
เลวร้าย คือสิ่งที่อยากจะให้ให้ทุกคนคิดเนาะคือว่าศีลธรรมมันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนว่าเอ๊ะตอนนี้คนจีนนี่ไม่มีศีลธรรมจริงเหรอ
ก็ตั้งแต่ปฏิวัติอารยธรรมเขาไม่สนใจศีลธรรมเขาสนใจอย่างเดียวคือผลประโยชน์
ไม่ใช่มั้ง อ๋ออันนี้มีความผิดหรือเปล่า
ก็อย่างสตงก็มาจากผลประโยชน์
เออมันเป็นความ
กูต้องเจ๊งเยอะ
มันเป็นความผิดของใครอ่ะ ใครที่เป็นคนคิดว่าการที่ผลประโยชน์สูงสุดดีที่สุด ลัทธิทุนนิยมป่ะ
ไม่
สาวได้สาวเอา
ทุนนิยมแต่ก็อีกเรื่องหนึ่งคือทุนนิยมแล้วทุกคนก็อยากมั่งมีสีสุขอยากมีความสุขโลภอ่าโลภโลภ
โลภ ความโลภเออ คือมันเป็นมันเป็นสันดานของมนุษย์
ไม่ได้เรื่องหนึ่งเขาทำกันเยอะแยะแล้วเขาก็ลอยนวลเขาก็รวยแล้วกูจะไม่ทำหรอ
อ๋อระบบกฎหมายที่ไม่ดี
เออเมืองไทยไม่ต้องคนอื่นมีคนรวยเยอะแยะแต่ตรงก็เห็นมั้ง
อ๋อ กฎแห่งกรรมไม่ทำงาน
ก็นี่ไงงวดนี้กฎแห่งกรรมมาแผ่นดินไหวไง
อืม
มาชี้บอกว่าเอ้ยมึงแดกกันเยอะแล้วมึงไม่ไหวแล้วนะ
อืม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  จริงๆแล้วผมอยากให้ให้ให้ทุกคนคิดถึงกฎแห่งกรรมให้เยอะๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเอากฎหมายมาว่ากันนะ โอ้โหมันไม่จบอะชาตินี้
ขอโทษแปะตรง คนจีนเขาเขาบอกทำไมคนไทยโง่งี้
เอาเลย
อ้าวเขาบอกเฮ้ยกลัวอะไรกลัวตกนรก
เออ
กลัวเรื่องไม่เป็นเรื่องมึงเห็นเหรอ
เออ เออ
เออผมโดนมาแล้วเจ๊กุยหรือ หรือไม่มีกินหรือกลัวตกนรกหรอ
มันไม่ใช่ไม่มีกินมันมีกินแล้วไงมันอุดมสมบูรณ์แล้วไง
ไม่เขาบอกเจ๊กุยมีคนว่าเจ๊กุยตอนสมัยเจ๊กุยปีเก้าสี่เขาบอกหรือรับใต้โต๊ะอ้วได้ไหมหรือเป็นจัดซื้ออ้วบอกทำไม
เออ
อ้วก็ไม่เดือดร้อนนี่บอกก็หรือก็มีพ่อแก่ๆอยู่เมืองไทยคนหนึ่งแล้วก็ต้องใช้ค่ารักษาพยาบาล
เออ เออ
หรือไม่อยากให้พ่อหรือนั่งเบนซ์หรอหรือไม่อยากรวยหรอ
เออ อ๋อ มีเกลี้ยเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อม
เออเขาก็พูดแดกมาว่าเห็นไหมถ้ามึงรับใต้โต๊ะมึงชีวิตเนี่ยเห็นไหมมึงก็จะสบายไหมนั่งเบนซ์แล้วพ่อมึงก็ไปหาหมอนั่งเบนซ์
รวยละ เออ อ๋ออันนี้คือสิ่งที่คนจีนบอก
เออ เออแต่เราเลยบอกว่าพอดีพ่อกูบอกนั่ง รถ
ธรรมดา
ญี่ปุ่นธรรมดาก็ได้
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องฟุ้งเฟ้อแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนคิดอย่างนี้เจริญนะ
เออ
จริงไหม
ก็เจริญหรือไม่ก็ไม่รู้นะแปะตรงเจ๊กุยก็ไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีก็ไม่ได้รวยฟุ้งเฟ้อเจ๊กุยก็มีกินไปวันๆ
<laughs> เอามีความสุขก็พอแล้ว <laughs>
มีความสุขก็พอแล้ว
เออ
ทุกวันนี้ถึงมีความสุขไง
เออ
เออทุกวันนี้ถึงวันนั้นแผ่น
คนรวยนี่นะผมยัง
วันนั้นแผ่นดินไหวก็ยังเฉยๆเออตายก็ตายออกไปเดี๋ยวกลับตายด้วย
คนรวยคนรวยมีเงินเยอะๆไม่ใช่มีความสุขนะ ลูกหลานทะเลาะกันอีก
อ๋อแต่แปะตรงพูดนิดนึงนะแต่เขามีความสุขแบบมีตังค์
เออเออเข้าใจเข้าใจ
ก็คืออย่างนี้ แปะตรงผมก็มนุษย์ทำงานกินเงินเดือนเช้าผมก็นั่งนั่งรถเมล์ใช่ไหมสมัยก่อน
อืม เออ
แล้วกลับมาก็นอนพัดลมใช่ไหมแต่เจ้านายผมเนี่ยมันขับรถมา
ใช่ใช่ เออ
ทำงาน
ครับ
มันก็เหนื่อยเหมือนกัน
ครับ
มันก็ไม่มีความสุขเหมือนกันมันก็ทำงาน
ครับเออ
เย็นมันกลับไปนอนแอร์ไหมล่ะ
ครับก็มีความสุขคนละแบบ
มันกลับไปมันกลับไป ไม่ต้องซักผ้า
นะไม่ต้องซักผ้า
เจ๊กุยแม่งกลับไปต้องซักผ้าให้พ่อด้วย
อ๋อ
แล้วสมัยก่อนไม่มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ
ครับ
เออ
ก็คืองานหนัก แล้วก็ยังทำงานเยอะ
คือ เออ เราก็ คือเขาก็ทำงานเหมือนกันแต่เขาแบบกลับไปบ้านมีแอร์นอนมีรถเก๋งกลับบ้านเราต้องโหนรถเมล์กลับไปบ้านนอนพัดลม
ก็เคยรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าทำไมเราไม่มีเหมือนเขาใช่ไหมอ๋อแล้วตอนนี้ตอนนี้รู้สึก
เออ ตอนนี้ก็โอเคแล้วตอนนี้ก็ล้วงไปก็มีกินเอ่อนอนแอร์
เออ เออ
และตั้งแต่กลับมาจากเมืองจีนเนี่ยไม่เคยไม่นอนแอร์นะไปถึงไหนกูเปิดแอร์ทันทีเลยลงมาชั้นสองกูเปิดชั้นสองขึ้นไปนอนกูเปิดนอน
มันร้อน อืม
ซึ่งที่บ้านแฟนผมกับไม่ซีเรียสอ่ะ
อืม
คือพัดลมเขาก็อยู่ได้
คือคือสภาพแวดล้อมของเรามันเปลี่ยนไปแล้วไง ใช่ไหมเราก็ชิน
อืมและเรื่องหนึ่งผมอยู่จีนแล้วเย็นชิน
อ๋อ
แล้วผมเลยกลับมาเลยอยู่ไทยเลยร้อน
คุณหมิงคุณหมิงมันเย็น เออ
อ่าคุณหมิงเย็น
ตอนนี้สิ่งอยากให้เจกช่วยช่วยเอ่อวิเคราะห์นิดนึงสังคมไทยเนี่ย เอ่อในเมื่อมันเกิดจากคนจีนที่มา ทำให้เกิดปัญหาพวกนี้เนี่ย ตอนนี้คนจีนก็เข้าแผ่นดินใหญ่ก็เข้ามาประเทศไทยเยอะก็ยังจ่ายอยู่
จ่ายอยู่เหมือนเดิม
เอ่อจ่ายหนักด้วย
จ่ายหนักด้วย
แล้วมันก็เลยเละตุ้มเป๊ะไปใหญ่เลย
อืม
เราจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงอะ
คงแก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้เลยเหรอ
ใครไม่เอาเงิน
คิดคิดก่อนคิดก่อน <laughs> ตอบเลยเหรอแก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ก็คือต้องให้ทุกๆคน รู้ว่าอย่าโลภเงินเอาไปไม่ได้ใช้หมดได้เงินใช้ไม่หมดแล้วก็เงินอ่ะซื้อบางอย่างได้แต่เวรกรรมซื้อไม่ได้นะครับ ทำไมไม่ต้องพูดถึงตกนรก
อืม
โรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ทำไมคุณต้องทรมาน
อืม
ทำไมคุณต้องได้โรคนี้
อืม
นะมันเป็นบุญเก่ากรรมเก่ากันทั้งนั้นนะครับ
อืม สิ่งที่สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนที่ที่จะคอร์รัปชันเนาะ
ครับ
คิดเนาะ ว่าคุณได้เงินมาเนี่ย มันทำร้ายใครบ้าง
อ่าทำให้ใครตายบ้าง
ใช่ไหม เออ
ทำให้ครอบครัวเขา
ไม่ต้องถึงขนาดตายนะ เอาว่าเสียหาย
โอ้ย เสียหายไม่กลัวหรอก
กลัวดิก็เสียหายมันเป็นโดมิโนเนี่ย
มันก็ ครับ
เสียตัวนี้ก็เสียตัวนี้ประเทศไทยไม่เจริญเพราะแบบนี้นะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เรามันแค่เล็กๆ แต่ทุกคนพร้อมกันใจกันทำหมดเลย มันเลยไปกันใหญ่เลย
ก็มันไม่เดือดร้อนไงไง
ก็
ประเทศเสียหายกูก็กินดีอยู่ดีกูก็ขับเบนซ์
แล้วอย่าง อย่างประเทศสิงคโปร์นี่ทำไมมันปลอดคอร์รัปชันได้
ก็ไม่รู้
เหตุผลเดียวก็คือคนเนี่ย
ผู้นำเขามั้ง
คนเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมที่ดี ฝึกฝึกฝนให้คนมีวัฒนธรรมที่ดีแล้วมันก็ไม่โกงเอง
ครับ
เออมันทุกอย่างมันต้องฝึกฝนนะไม่ใช่ว่าเอ้ยคนมันก็เหมือนกันหมดนะเกิดมานะแต่ถ้ามันฝึกฝนให้ไม่โกงเนี่ยมันก็จะดีกันทั้งหมดไง
แล้วก็ช่วยดูแลตัวเองว่าอย่าโลภมากเลยเอามีความสุขคุณรับมาแล้วนะคุณจิตใจอ่ะคุณรู้อยู่แก่ใจแหละ
เออ เออ ใช่ เออ เออ
นะให้มีความสุขนะครับจากประสบการณ์แผ่นดินไหวงวดนี้ช่วยทำชีวิตให้มีความสุขด้วย
เออ อืม
เงินอะไรไม่ใช่ของเราพอมีพอกินก็พอแล้ว
อืมอืม
มีความสุขดีกว่านะครับ
อืม
เจ๊กกุ่ยจะมาแนะนำจุด happy story ให้
อืม
นะครับ
จุด Happy Story หมายความว่ายังไง
ก็คือปฏิบัติยังไงให้มีความสุขอย่างเงี้ยคุณแผ่นดินไหวคุณก็อย่ากลัวตาย
เออ อ๋อความหมายคือ ปล่อยวาง
ปล่อยวาง
<laughs>
นะครับ
happy ที่สุดคือปล่อยวาง
อ่าปล่อยวาง
คืออย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยจะต้องเยอะๆเนาะไม่ได้ก็ไม่ได้
เออจะต้องรีบเออเดี๋ยวตายไม่ต้องกลัวหรอกตายมันตายทุกคน
เออ เออคือคือ มีเยอะ ก็ตายมีน้อยก็ตาย
อ่าแต่ให้มีความสุขแล้วอย่าไปเดือดร้อนคนอื่นกันละกันอย่างที่แปะตรงพูดอ่ะ
เออ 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 เออครับ
คิดว่ามันรับแล้วเดือดร้อนใครบ้าง
ใช่
นะ
ใช่
แล้วคุณไม่รับคุณก็มีกินมั้ง
ใช่ใช่
คุณก็ไม่ถึงขั้นอดอยากนะ
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไปคิดขับเบนซ์ขับโรลส์รอยซ์หรอก
เออไม่ต้องคิดขนาดนั้น
ไม่รู้นะเจ๊กกุยว่ารถญี่ปุ่นก็ใช้ดีแล้วนะ
โรคจิต โรคจิต มัน รถอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันหมดแหละครับ
ครับ
อย่าไปฟุ้งเฟ้อเลยคือ
มีรถใช้ก็บุญแล้ว
คือคนที่ฟุ้งเฟ้อก็คือคนที่เขาไม่เคยมีไง
ครับ
แล้วเขาคิดว่าเฮ้ยจะต้องมีให้ได้ไง
ครับ
แต่ถ้าจริงๆแล้วคนทั่วไปเนี่ยนะ พอแล้ว พอใช้
ครับ
เออถ้าแต่ก็คนที่เดือดร้อนเราก็ไม่ว่าเนาะเอ้ยคุณต้องพยายามหาเงินมาใช้เพราะมันไม่พออันนี้เรายังยังมองพอรับได้เนาะ
แต่คนที่เดือดร้อนพวกนั้นน่ะเขาก็ทำมาหากินสุจริตแล้วเขาก็ได้ไม่เยอะไง
ครับ ครับใช่ใช่ใช่คนที่เดือดร้อนมีเยอะ
เขาไม่มีโอกาสมาคอร์รัปชันด้วย
จริงไอ้คนที่คอร์รัปชันนี่แหละคือมันมีเยอะ
อ่า
มันก็ยังคอร์รัปชันอยู่
ครับ
ไอ้คนที่มันไม่ค่อยมีมันไม่คอร์รัปชันหรอกเพราะมันรู้
มันไม่มีโอกาส
<laughs>
ถ้ามีโอกาสมันก็รวยแล้วมันไม่เดือดร้อนแล้ว
จริง จริงครับ
นะครับฝากไว้ด้วยให้ชีวิตมีความสุขนะครับ
ครับ ครับ
อย่าไปทำลายคนอื่นเลยคือเจ๊กกุยก็ฝากนิดนึงว่าจะทำอะไรก็เถอะคิดแล้ว ว่าเราได้มาหรือเราสุขแล้ว ใครเดือดร้อนบ้าง
ครับ
เขาเดือดร้อนแค่ไหนนะเขากลับมาที่ภาษาแต้จิ๋วหมอไหนัง
ครับ อืม
อย่าไปทำลายคนอื่นเลย
ครับ
นะครับบนความสุขของตัวเอง
ครับ
นะครับ
ครับกราบขอบคุณเจ๊กุยมากครับสวัสดีครับ
ฝากเลยนะแปดตรงวันดีครับ